ตาเหล่นะครับผมกบยางไซส์สามเซนจากโจ้กบสุรินทร์นะครับเรามาชมผลงานครับ เป็นไม้ปลาช่อนล่องนานะครับล่องคันเทนา น้ำประมาณหัวเข่า โดนครับผม ตาเหล่นะครับผมกบยางไซส์สามเซนจากโจ้กบสุรินทร์นะครับ ปลาช่อนล่องนานะครับผม โดนแล้วนะครับตาเหล่นะครับผม กบยางไซส์สามเซนนะครับ เป็นปลาช่อนล่องนานะครับล่องคันแทนา ตีไปมีตัวก็ โดนสิครับ ผลงานมาด้วยนะครับตาเหล่นะครับผมกบยางไซส์สามเซนจากโจ้กบสุรินทร์ครับ